พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า เรามาถึงวันจันทร์ สัปดาห์ที่ยี่สิบสอง และ เรามีพระวาจาของพระเป็นเจ้าที่เตือนเราอย่างแรงในวันนี้ คือเรื่องการเป็นที่สะดุด และพระองค์พระเยซูเจ้าตรัสกับศิษย์ว่าเหตุที่ชักนำให้ทำบาปจะเกิดขึ้น อันนี้ปีศาจมันแรง มันก็ต้องทำงานของมันไปยุยงให้คนทำผิดนะครับ แต่วิบัติจงเกิดแก่ผู้ที่เป็นเหตุให้บาปเกิดขึ้น หมายความว่าผู้ที่รับผิดชอบครับ ถ้าจะเอาหินโม่แขวนคอเขาและโยนเขาลงทะเลจะเป็นการดีกว่าปล่อยให้เขาเป็นเหตุชักนำคนธรรมดาธรรมดาเหล่านี้ แม้คนเดียวให้ทำบาป ท่านทั้งหลายจงระวังตนให้ดีเถิด ถ้อยคำของพระองค์นั้นรู้สึกจะแรง แต่มันก็ สมกับที่ว่า ความผิดที่มันเมื่อคนทำไปแล้วเนี่ยมันก่อให้เกิดความเสียหายมากมาย พี่น้องครับ การเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นการชี้ทางถูกต้องให้คนอื่นเห็น และปฏิบัติตาม เพื่อเขาจะได้รับความดีและความรอด ตรงกันข้ามการเป็นตัวอย่างที่เลว ก็เป็นการนำคนอื่นไปสู่ความพินาศ และเราเองก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ พระเยซูเจ้าตรัสว่าวิบัติจงเกิดแก่ผู้ที่เป็นเหตุให้คนอื่นหลงผิดถ้าจะเอาหินโม่แขวนคอเขา อันนี้เป็นเรื่องที่หนักมากเลยจนจะต้องทำอย่างนั้น และโยนลงทะเลจะเป็นการดีกว่าปล่อยให้เขาเป็นเหตุให้คนให้นำคนอื่นทำบาป พี่น้อง เราอยู่ในสังคม ที่ หละหลวมพอสมควร กฎหมายมี หลักศาสนามี แต่เราก็ทราบว่า ในอดีตที่ผ่านมานั้น จนถึงปัจจุบันนี้ ก็ยังมีการหละหลวมในเรื่องนี้อยู่มากทีเดียว เราเห็น พระเป็นเจ้ามอบเด็กให้อยู่ในครอบครัว ให้เป็นเกราะกำบังเขาแต่บางทีก็ถูกผู้ยี่ผู้ยำจากบิดา ทำให้เกิดความเสียหายใน ชีวิตของของเด็กและเป็นแผลเป็นต่อตลอดไป เราเห็นในสถาบันการศึกษาซึ่งเป็นสถาบันที่มีเกียรติและให้เหตุผลสำหรับการดำรงชีวิตนั้นบางแห่งนั้น มีการ มีเพศสัมพันธ์กับเด็กเพื่อจะได้ตัดเกรดให้เด็กได้มีเกรดดีขึ้น ในหลายแห่ง เพื่อจะได้แลกกับ สิ่งที่ตัวเองต้องการก็ต้องพลี ตัวเองสำหรับ คนบางคน นอกนั้นเราก็เห็น รีสอร์ทเนี่ยพี่น้องเป็นตัวการ สร้างขึ้นมาเพื่อจะได้มีเพศสัมพันธ์อยู่ในนั้นไม่ใช่เพื่อให้ครอบครัวไป ไปพักผ่อนไม่ใช่เลย แล้วเราก็เห็นว่า เด็กอายุสิบสอง สิบสามขวบเนี่ย เพื่อจะได้เงินมาได้เงินทองมาใช้เพราะครอบครัวอาจจะมีปัญหาไม่สามารถหาเงินให้ได้ ก็มีเฒ่าหัวงูไม่น้อยทีเดียวที่ ยอมจ่ายให้เด็ก เพื่อจะได้มีเพศสัมพันธ์กับเด็กเช่นนี้ บุคคลเหล่านั้นอายุจะสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ก็มีความ เป็นผู้ใหญ่แค่ยี่สิบสองปีเท่ากับเด็กเท่านั้นเอง เขายังเป็นเด็กเขาเป็นเฒ่าทารก แล้วเขาทำลายเด็ก ทำให้เด็กไม่มีอนาคตที่สมบูรณ์ แล้วก็รุ่งเรือง แต่ว่าเขาจะแบกแผลเป็นของเขาไปตลอดชีวิต ถ้าพูดอีกแง่หนึ่งก็คือสิ่งที่เขาทำในเวลานี้ เขาก็จะต้องรับโทษ ไม่ใช่โทษทั้งของเขาอย่างเดียวแต่บางทีถึงครอบครัวของเขาด้วย ฉะนั้นการเป็นที่สะดุดแก่คนอื่น ที่อยู่ในอำนาจของการปกครองนั้นน่ะ มันเป็นการ ทำให้อนาคตของเขาดับวูบ และทางที่ดีที่สุดนั้นเราจะต้อง มีกฎหมายมาบังคับให้มันชัดแจ้งลงไปว่าอะไรที่เกิดขึ้นไปแล้วนี่จะต้องปราบบุคคลเหล่านี้ จะต้องจำคุกให้ได้ เพื่อว่าสังคมของเราจะได้ดีขึ้น พระเยซูเจ้าบอกให้เอา หินผูกคอเขาไปถ่วงในทะเลทะเลยังดีกว่า แต่ของเราก็มีการลงโทษอยู่ในเรือนจำ บางทีก็จับตรงนั้นตรงนี้ได้ ในเรื่องของการที่ ผู้ใหญ่พาเด็กเข้าไปในซีรีสอร์ทเนี่ย แต่แล้วก็ปล่อยไปหรือก็เงียบหายไป ถ้าในความเป็นจริงแล้วนั้นน่ะ การทำผิดอย่างนี้มันน่าจะมีการลงโทษที่ชัดแจ้งกฎหมายบอกว่ายี่สิบปี จนจำคุกยี่สิบปีเนี่ย ถ้า ทำให้กฎหมายศักดิ์สิทธิ์เราก็จะต้อง ให้ บุคคลเหล่านี้ไปอยู่ในในเรือนจำสักยี่สิบปีแล้วจะได้รู้ว่าความผิดที่เขาทำนั้นมันหนักขนาดไหน ครับบางที ในครอบครัวของเราก็น่าเสียดายที่บิดามารดาก็ตั้งหน้าตั้งตาหาเงินหาทอง แล้วก็คิดว่าจะหาเงินหาทองมาให้ลูกเพื่อลูกจะได้มีเหมือนคนอื่นเนี่ย แต่แทนที่จะอยู่กับลูกให้กฎเกณฑ์ชีวิตให้กฎเกณฑ์ความเชื่อบางทีเราก็หละหลวมในเรื่องนี้ขอพระเจ้าโปรดประทาน การให้อภัยแก่พวกเราในโลกนี้ และก็ขอให้พวกเราได้ช่วยกันทำให้สังคมของเราดีขึ้น สวัสดีครับ